มันไม่กินแล้วอะ
อยู่กันเยอะให้ไม่ได้
ทำไมจะให้ใคร ว้าย ตักหน่อย
ไม่กินให้หมด
มันมีไฟด้วยเหรอ
ไม่มี พอได้ช็อตไฟปะ หาพ่อ ได้ช็อตไฟไหม ไม่ได้ยิน ไป หยุด หยุด
ทำไม
หยุด
ทำไม ช่วยหน่อย
ไป
มาช่วยหน่อย
เด้
เอามา
ไป หยุดนะ ตีนะ
เอาไหม
<laughs> ตีนะ ยัง ตีนะ ไม่เล่นนะ หยุด
ไม่
<laughs> กล้าไปถึงนู้นไปเราอะ โน่นลม
ขึ้นตรงนู้นดีกว่า ไป
มายังไงแล้วจะถ่ายน้ำมายังไง มึงอะไปอยู่ร่มมันไม่มีอันนี้ไม่ได้ทำลวด
เอามา
เอามา
มาเร็วๆ แล้วไม่ตักอย่างเงี้ยยาก
อืม
ปล่อยให้มันกิน
อืม
เอง
ให้ตัวเล็กกิน
ทำไมวัวมันมีเขา
มันก็ไม่ได้ไม่เหงาเพราะว่ามันมีเขา
โอ้ย คำคมอะไร
<laughs> ครับคนบัตรอ่ะก็เก่งได้ หยุด